สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ มื้อนี้แม่ปูก็มาเรียนตามปกติหลังจากที่หยุดไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าปุ๊บปั๊บหยุด มื้อนี้ปุ๊บปั๊บก็ไปโรงเรียนคือกันล่ะค่ะ อันแผลก็ตกสะเก็ดละหน้าผาก เด็กน้อยมันเซาไวเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยเขาเซลล์เขาอ่าสร้างตัวไว ตกตกสะเก็ดแล้วค่ะ กะแม่ปูก็ขอบคุณนะคะ แม่ปูก็ฝากอ่าขอบคุณไปยังแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณทุกๆความห่วงใยที่ส่งให้พี่เพชรแล้วก็พ่อของเขานะคะ ก็ถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ภูเก็ตกับภูมิละค่ะ อ้ายน้องเขาก็เที่ยวกันละ เล่นน้ำทะเลตากแดดกัน สนุกสนานกันละค่ะอยู่เมืองไทย ก็ช่วงนี้แม่ปูอาจจะบ่มีคลิปของพี่ภูมิพี่เพชรพี่เพชรนะคะ อาจจะมีแต่เหียนก็อย่าเพิ่งเบื่อก็ก็อย่าเพิ่งพากันนั่นเบื่อความมึนความซ่าของเหียนน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็สิช่วงสองสามอาทิตย์นี้ก็สิได้เห็นตั้งแต่อั่นอันเหียนน้อยนี่ล่ะค่ะ ป่วนโซเชียลอยู่นี่เอ่อสำหรับแฟนคลับคนใดที่อยู่โซนใกล้ๆละแวกนั้นนะคะ แถวภูเก็ต แถวละไวในหาน แถวกะรนซุมนั้นก็ก็ก็แวะไปทักทายพี่ภูมิพี่เพชรได้ เขาเจ้าอยู่ในหานค่ะ อยู่อยู่เอ่ออยู่แถวในหาน เดี๋ยวอ่าอันใครอยากรู้รายละเอียดก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวแม่ปูจะแจ้งทีหนึ่งถ้าอยากไปทักทายนะคะอ่าอากาศก็ช่วงนี้ก็แดดดีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็หนาวคือเก่ามันลม มันลม เอ้อ กำลังอั่นนี่แม่ปูก็กำลังเขียนเมลนั่งมานั่งแต่เช้านี่นั่งเขียนเมลส่งไปสมัครงานนำที่ต่างๆค่ะ เพราะว่าเอ่อมันบ่ไหวละ มันต้องมันต้องจะคงใช้คันพยายามหางานได้ได้ให้มันไวที่สุดน่ะค่ะ งานที่แบบว่าเป็นงานประจำบ่แม่นงานพิเศษแบบเฮ็ดเป็นชั่วโมงซั้นเฮ็ดหมายถึงว่าเฮ็ดเฮ็ดอาทิตย์ละบ่กี่ชั่วโมงซั้นมันมันรายได้มันบ่พอค่ะ เดี๋ยวต้องหางานประจำแล้วก็ถ้าได้งานประจำแล้วก็คงสิดร็อปคงสิดร็อปดร็อปเรียนไว้ก่อนอีกอีกรอบหนึ่งรอบที่สองถ้าได้งานนะคะ มันนั่นค่าใช้จ่ายมันหลาย ค่าใช้จ่ายมันหลายค่ะ ค่าใช้จ่ายแม่ปูหลายอีหลี ก็เลยต้องต้องดิ้นรนทุกทาง ดิ้นรนให้มันรอด ให้ทุกคนรอด หลายปากหลายท้องค่ะ ต้องดิ้นรน แล้วก็สำหรับ ท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปของแม่ปูแล้วเวลาแม่ปูคุยถึงเรื่องสวัสดิการหรือว่าเรื่องชีวิต ความเป็นอยู่ของครอบครัวแม่ปูเนี่ยก็ขอความกรุณา คือว่า คันคันบ่มักก็ก็อย่าคอมเมนต์มาเถอะค่ะไอ้ประเภทที่แบบว่าทำลายน้ำใจกัน ทำลายความรู้สึกกันอย่าอย่าอย่าเห็นกันอย่าเห็นคำเว้าเจ้าของความคิดเจ้าของอยากจะเฮ็ดก็พากันเฮ็ดอยากจะเขียนหยังก็พากันเขียนมันเป็นการทำลายความรู้สึกของคนอื่น มันบ่มีมันบ่เกิดประโยชน์มันบ่แม่นเรื่องดีเลยค่ะ จริงๆแม่ปูก็บ่ แทบบ่ตอบอะค่ะคันมาจั่งซี้มาคันเห็นมาแม่ปูก็ลบไปเลยเพราะว่าบ่อยากเห็นบ่อยากหยังจั่งซี้น่ะค่ะ ความคิดต่างเข้าใจอยู่ค่ะแม่ปูเข้าใจอยู่ว่า ก้าวเข้ามาอยู่ในโลกโซเชียล เป็นที่รู้จักของ ผู้คนในระดับหนึ่ง แต่ก็บ่แม่นว่า ผู้คนบางส่วน จะมาละลาบละล้วง หรือบ่ให้เกียรติในชีวิตในครอบครัวของแม่ปูได้ อย่าถือ อย่าถือความคะนองความคิดความคะนองปากของตัวเอง เขียนหยังลงมาแล้วมันเป็นการทำลายความรู้สึกคนอื่นค่ะ แค่ลำพังแม่ปูเนี่ย ดิ้นรนในการ ต่อสู้ในชีวิตต่างแดนมันก็หนักพอแล้วก็ก็บ่อยากมาต่อกรบ่อยากบ่อยากมามีหยังที่มา บั่นทอน กำลังใจ ให้มันเพิ่มขึ้นหลายกว่านี้ เข้าใจอยู่ค่ะว่าความคิดของแต่ละคนเป็นแบบนี้แบบนั้นกัน แต่บางเทื่อการเขียนคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ย อย่าอย่าอย่าพยายอย่าขอความกรุณาอย่าเขียนในเชิงดูถูกโดยที่คุณบ่ได้รู้เรื่องจริงหยังอิหยังเลย บ่มีไผได้รู้ แม่ปูเชื่อค่ะว่าบ่มีไผ รู้ตื้นลึกหนาบางดีไปกว่าตัวแม่ปูเอง เพราะฉะนั้นแล้วคำแนะแม่ปูถึงบอกอยู่ประจำบอกเสมอมาว่าคำแนะนำที่ดีคำสั่งสอนที่ดี ความรู้ที่ดีที่ให้แม่ปูมาที่เขียนในเขียนมาแม่ปูยินดียอมรับ เต็มใจรับ ทุก ทุกความคิดเห็น ทุกความทุกคำแนะนำแต่ว่าคันมาในกรณีที่ เชิงดูถูก หรือว่าเชิงที่รู้ไปรู้ไปหลายกว่าเรารู้มากกว่าเรา ก็ขอความกรุณาว่าอยู่ซื่อๆเถอะค่ะ พอแม่ปูเมื่อยเมื่อยอีหลีเมื่อย เมื่อยกับการที่จะแม่ปูก็สิบ่อยากบ่อยากตอบเลยค่ะบางเทื่อก็ลบไปเลยบางเทื่อก็พยายาม เขียนอธิบายว่ามันเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ยังมีดอดกลับขึ้นมาอีก คือพยายามที่จะแบบว่าเหยียบเฮาลงให้ได้อะค่ะเหยียบเฮาลงด้วยคำเว้าของเจ้าของให้ได้จั่งซี้นะ ก็ ถ้าว่าถามว่าแม่ปูใส่ใจบ่ปกติก็บ่ใส่ใจบ่บ่ให้ราคาบ่ให้ราคาคอมเมนต์ประเภทนี้หรือว่าคนประเภทนี้ แต่ว่ามันก็มีมันก็มันก็เห็นมันก็ผ่านตามา มันก็มาจี๊ดมาความรู้สึกมาจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ปูบ่บ่บ่คลิปแม่ปูจะบ่ค่อยออกดราม่าหยังหลายดอก บ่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 แม่นแนวที่จะต้องมา มาเป็นประเภทดราม่าจั่งซี้ มากมาย แต่บางเทื่อคนเรามันก็มีขีดจำกัดมันก็มี ความสิ้นสุดของความอดทน ถึงก็บ่แม่นคนดีบ่บ่แม่นคนเรียบร้อยบ่แม่นคนที่จะต้องแบบว่าโลกสวยอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้น่ะแต่ก็บ่แม่นว่าอยู่ในโลกแต่โลกเลวร้ายที่ทุกคนจะต้องมาโยนระเบิดมาหรือว่าโยนขี้มาโยนสิ่งสกปรกมา คำเว้าโดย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 รูปแบบของ ของคำเว้า มันก็บ่แม่น บ่มีไผรู้รู้ชีวิตแม่ปูดีไปกว่าตัวแม่ปูเองดอกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไอ้การที่คุณลงความเห็นเขียนความเห็นลงความเห็นมาว่า เพราะมันเป็นแบบนี้แบบนี้ไง เพราะว่าชีวิตเมืองนอกมันเป็นแบบนี้ รู้ดี รู้ดีกว่าเราอะค่ะรู้ดีกว่าตัวเราแม่นอยู่ค่ะคุณอาจจะรู้ระบบอาจจะรู้ระบบ ของแต่ละประเทศหรือระบบของเมืองนอกอาจจะรู้ดีกว่าแม่ปูแต่ว่า คุณบ่แม่นแม่ปู คุณบ่แม่นโตแม่ปูบ่ได้มาใช้ชีวิตบ่ได้มายืนอยู่ตรงจุดที่แม่ปูยืน เพราะฉะนั้นแล้วบ่รู้ดอกว่าการใช้ชีวิตของแม่ปูเป็นแบบใดต่อสู้ดิ้นรนในลักษณะจั่งใด คำเว้ากับการกระทำมันจะต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่ปูฝากไว้นิดนึง แม่ปูเมื่อยค่ะบอกตรงๆแม่ปูเมื่อยอีหลีบางเทื่อบางเทื่อเป็นหยังคลิปแม่ปูถึงบ่ค่อยปล่อยออกเพราะว่า แม่ปู บ่แม่นย้านกับคำคอมเมนต์หรือคำด่าบ่ได้ย้านนิดนึงก็บ่ได้ย้านเลยค่ะแต่ว่ารำคาญแล้วก็เบื่อ บ่อยากมีหยังที่มาบั่นทอน ความรู้สึก ปกติแม่ปูสิเป็นคนบ่มักที่จะต้องมา มาดราม่ามากมาย ต่อแฟนคลับหรือว่าต่อต่อโซเชียล เพราะเพราะว่าคลิปคลิปแม่ปูนี่หลักการเฮ็ดคลิปแม่ปูก็คือว่ามันเป็นคลิปคลิปการเจริญเติบโตของเด็กน้อย การใช้ชีวิตในรูปแบบ single mom ในต่างในต่างแดน คือสะท้อนชีวิต ให้เห็นซื่อๆว่า แม่เลี้ยงลูกเดี่ยว แล้วก็การใช้ชีวิตในต่างแดนน่ะเราใช้ชีวิตกันแบบใดแค่นั้นเอง ให้ให้เบิ่งให้ให้เบิ่งอาจจะเป็นแบบว่าเพื่อความบันเทิง หรือว่าอาจจะมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะคะ หรือว่าอาจจะมีอ่าแนวทางที่พอเป็นประโยชน์แหน่ แม่ปูอยากให้ทุกแม่ปูอยากให้คนที่เบิ่งอะเบิ่งตรงนี้ซะมากกว่าบ่แม่นว่าจ้องจะจับผิด จ้องจะจับแต่ความผิดพลาด หรือว่าจ้องที่จะจับว่าอย่าให้มีช่องโหว่ที่จะตำหนิได้หรือว่าโจมตี หรือว่าดูถูกเหยียดหยามได้ มีค่ะ คนประเภทนี้ก็มี ประเภทที่แบบว่า ฉันมีปาก ฉันมีความคิด ความคิดอิสระ คำเว้ามันอิสระ ไผสิเขียนไผสิเว้าหยังก็ได้ คุณอยู่ในโลกโซเชียล คุณอยู่ในโลกสาธารณะ เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันสิเขียนหยังในคลิปของคุณก็ได้ ฉันสิเพ้นฉันสิเม้นหยังในคลิปของคุณก็ได้ ก็ <laughs> แม่ปูว่าคันสิเฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องเข้ามาเบิ่งคลิปแม่ปูซะมากกว่า ดีกว่าค่ะ สบายใจกันทั้งสองฝ่ายก็แต่แม่ปูก็ขอบคุณแม่ปูขอบแม่ปูขอบคุณทุกทุกแฟนคลับที่ติดตามกันมาตลอดเลย ติดตามกันมาตลอด ให้กำลังใจ ให้กำลังใจทุกคลิปที่แม่ปูต้องการกำลังใจ ที่อยู่ข้างแม่ปูมาทั้งทั้งที่อยู่ในใน YouTube แล้วก็แฟนคลับที่อยู่ในในเฟซนะคะ ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดี ที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีเสมอมา แต่แม่ปูก็บอกไว้นะคะ คลิปนี้แม่ปูออกไปสิซังแม่ปูหลายกว่าเก่าก็ตามนะ ในกลุ่มคนที่ที่บ่มักนะคะ จะซังแม่ปูก็ก็บ่ว่าบ่เป็นหยังค่ะก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งแม่ปูซะสิกดสิสิกด dislike สัก dislike แม่ปูก็บ่บ่ได้ใส่ใจดอกค่ะบ่ใส่ใจ เม้นมาโลดบัดทีนี้นะเม้นเม้นมาเม้นเม้นด่ามาโลดบัดทีนี้แม่ปู เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย ที่แม่ปูจะขอร้องนะคะ จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะขอร้องว่าหยุดเถอะค่ะ ถ้าบ่ฮักกันคันบ่มักแล้วคันบ่คันบ่บันเทิงใจแล้วก็ก็อย่าเข้ามาเบิ่งซะ นี่คลิปสุดท้ายแม่ปูจะบ่จะบ่ออกคลิปในทำนองนี้อีกแล้ว ในทำนองที่แบบว่า ขอความกรุณาแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าทุกคน มันพ้นวุฒิภาวะในในความคิดกันแล้ว ก็น่าสิรู้กันแล้วก็น่าสิเข้าใจกันแล้วก็แม่ปูก็ขอความกรุณาในในคลิปนี้ไปเลยว่า ออกไปคือว่าบ่ต้องเบิ่งซะ ขอร้องเถอะ อย่าอย่าทำลายอย่าทำลายความรู้สึกกันไปหลายกว่านี้เถอะค่ะ เพราะว่าบ่ไหวแม่ปูบ่ไหว บ่ไหว ก็เดี๋ยวจั่งใดก็แม่ปูสิทยอยอัปคลิปเด็กน้อยลงให้นะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปปุบปับนะคะ ช่วงนี้ก็สิเดี๋ยวให้พี่ภูมิพี่เพชรกลับมาก็คงสิมีคลิปของพี่ภูมิพี่เพชรลงลงเสนอ ก็ตามปกติล่ะค่ะอย่างใดแม่ปูก็ขอขออนุญาตไป หา ไปหากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเรียนอีกทีนึงค่ะเพราะว่าแม่ปูบ่ได้ห่อข้าวมาคงสิไปหา เจาะแจ๊ะอยู่แถวๆใดสักหม้องหนึ่ง จั่งใดก็แม่ปูก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณที่ติดตามกันมา ที่ที่ห่วงใยที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วก็แม่ปูก็ ขอขออภัยนำถ้าถ้าคลิปนี้คลิปนี้แม่ปูแบบว่า เฮ็ดให้ บ่พอใจ ก็แม่ปูก็ขออภัยไว้ไว้ไว้ณตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ